สวัสดีครับ ดร.อำนาจครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องของการทำงานเป็นทีม โดยเฉพาะเรื่องของการเป็นสมาชิกทีมที่ดี สมาชิกทีมที่ดีนั้นจะมีบทบาทอย่างไรบ้าง วันนี้นำเสนอ 6 ประการด้วยกัน ข้อที่ 1 คือต้องเป็นคนเปิดใจครับ Open Mind เปิดใจรับฟังเรียนรู้แนวคิดหรือวิธีคิดของคนอื่น ถึงแม้มันจะแตกต่างจากเรา แต่เราต้องยอมรับครับ และต้องเรียนรู้เพราะเขาคือเพื่อนร่วมทีมของท่าน ข้อที่ 2 คือท่านต้องเป็นคนแบ่งปัน การให้เป็นเรื่องสำคัญ การให้นั่นคือแสดงความมีน้ำใจ ซึ่งจะทำให้เกิดความร่วมมือและการช่วยเหลือกัน ข้อที่ 3 ครับ ต้องคิดค้น คิดค้นก็คือการช่วยกันคิด ช่วยกันระดมสมอง ช่วยกันค้นหาแนวทางที่ดีที่สุด หรือการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด ที่ทำให้ทีมของเราประสบความสำเร็จ เมื่อต้องเจอปัญหาหรืออุปสรรค ข้อที่ 4 ครับ จะต้องเป็นคนที่มีความน่าไว้วางใจ โดยเฉพาะเรื่องของการทำตนให้เป็นคนที่ อยู่กับร่องกับรอยตรงไปตรงมา ไม่น่าไหว้หลังหลอก แล้วก็มีความไว้ใจเพื่อนไว้ใจซึ่งกันและกัน ข้อที่ 5 ครับ จะต้องเป็นคนที่มุ่งเน้นผลลัพธ์ หรือผลสำเร็จของงาน หรือการทำงานให้สำเร็จตามเป้าหมายของทีม มองที่ผลลัพธ์ครับ มองที่งาน อย่าไปมองที่คน อย่าไปจ้องจับผิดคน เราเน้นการทำงานร่วมกัน และข้อสุดท้ายคือมุ่งเรื่องความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่ดี มีความเป็นมิตร เอื้ออาทร ช่วยเหลือกันนะครับ แล้วก็ให้ มีน้ำใจซึ่งกันและกัน จะทำให้ทีมของท่านประสบความสำเร็จครับ ฝากไว้ครับ เรื่องของการเป็นสมาชิกทีมที่ดี 6 ข้อ ทีมท่านสำเร็จแน่นอนครับ สวัสดีครับ